ค่าจ้างแรงงานที่เป็นธรรม และโครงสร้างค่าจ้าง เพื่อให้มีหลักเกณฑ์การปรับค่าจ้างประจำปี กล่าวได้ว่า ค่าจ้างไม่เพียงเป็นตัวชี้วัดค่าตอบแทนสำหรับคนทำงานเท่านั้น แต่ระบบเศรษฐกิจจะมั่นคงอยู่ได้ ก็เพราะค่าจ้างคนงานที่ส่งผลต่อเนื่องถึงสมาชิกในสังคมกลุ่มอื่นๆ และส่งผลให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม อย่างไรก็ตาม การพัฒนาเศรษฐกิจทุนนิยมไทย มุ่งเน้นการส่งเสริมสิทธิพิเศษแก่นักลงทุน ด้วยมาตรการทางภาษี ควบคู่กับการมีนโยบายค่าแรงราคาถูก ทำให้คนงานจำนวนมาก มีรายได้ต่ำอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบัน ค่าจ้างขั้นต่ำของประเทศไทยยังอยู่ในระดับต่ำ ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพของคนงานในแต่ละวัน คนงานจึงต้องทำงานล่วงเวลาเป็นประจำ เพื่อให้มีรายได้เพียงพอ ทั้งนี้สถานประกอบการจำนวนมาก กำหนดค่าจ้างโดยใช้เกณฑ์ค่าแรงขั้นต่ำ โดยไม่มีการปรับค่าจ้างประจำปีที่เหมาะสม นอกจากนี้ในปัจจุบันมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรายจังหวัดแตกต่างกัน ยี่สิบแปด อัตรา ความพยายามผลักดันให้เกิดค่าจ้างที่เป็นธรรม ยังไม่ได้รับการตอบรับจากรัฐแต่อย่างใด เป็นแค่เพียงเครื่องมือหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆ โดยไม่อยู่บนฐานของการคำนวณจากการดำรงชีพในแต่ละวันของแรงงานอย่างแท้จริง การเรียกร้องค่าจ้างแรงงานที่เป็นธรรม สอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมโอกาสมีงานทำที่มีคุณค่า Decent Work ขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ โดยคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย ได้เรียกร้องค่าแรงที่เป็นธรรม ในอัตรา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่ากันทั้งประเทศ ซึ่งได้จากการสำรวจค่าใช้จ่ายต่อวัน ต่อคนของคนงานในการยังชีพและเลี้ยงดูครอบครัว ข้อเสนอเชิงนโยบาย หนึ่ง กำหนดให้ค่าแรงขั้นต่ำ มีอัตราเดียวกันทั้งประเทศ โดยมีผลบังคับใช้ไม่เกินหนึ่งปี และให้ยกเลิกคณะอนุกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัด สอง กำหนดโครงสร้างค่าจ้างแรงงานที่เป็นธรรม เพื่อเป็นหลักเกณฑ์ในการปรับค่าจ้างประจำปี ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจ โดยคำนึงถึงค่าครองชีพกับราคาสินค้า และบริการหรืออัตราเงินเฟ้อ